สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโทรหาอาจารย์ทองฟ้าขาดเพิ่นสิอยู่บ้านบ่
สวัสดีครับพ่อ
เออ
พ่ออยู่บ้านบ่ครับนี่
อยู่อยู่
อยู่อยู่บ่
สิไปหาหรือสิเว้าอยู่นี่เลย
เจ๊แดงอยากคุยน้ำ
ไปหาเนาะ
หาก็ดี
ครับ
อืม
บ่ได้ไปไสดอก
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปไส
จ้าจ้าสิได้คุยกันเต็มที่เนี่ยโอเคเดี๋ยวไปหา
ครับครับ
เสียเปรียบมาหันเนาะ
ครับครับ
หาแล้วข่อยว่าเจ็ดกับแปดมานำกันบ่ เจ้าก็บอกว่าบ่มา เฮ้ย
โอ้ยเสียดายเสียดาย
อืม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปคุยกันอยู่พุ่น เอ้ยมาซ่อนดอลลาร์ยากเมียซื้อกล้วยฝากมา
เมื่อกี้นี่บอก
ฝาก
เมื่อกี้นี่
หยุดสักก่อน
อี
ไป ขึ้นไป
นี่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  นี่มานี่มานี่มา
แฟนดอลลาร์ปิ้งกล้วยขายแซ่บๆเด้อล่ะ อืม ซื้อกินคู่มื้อ
บอกกัน
แล้วมาฝาก
โอ้ยเมื่อกี้นี่ก็มันเป็นน้ำดวงบ้องเนาะ
ข่อยถามคักแล้วเจ็ดกับแปดสิบ่มานำกันบ่
นั่นแหละมันมันตัวล่างกันว่าตัวนั่นแหละนะว่าเอา เรียกกูไปน้ำกันอีกรอบนี่ว่าสั่น
ได้ยินดอลลาร์ว่าอยู่
เออ
ก่อนมันสิมาพาเจ็ดกับแปดสิมานำกันซวยเลยติ
มันมันอุดหลุดเสยไปเลยเนาะ
แม่นอีหลีอะ
ทั้งที่ว่าเขาก็ว่าลางอยู่แล้วนี่
ไปลูกไปไป
เอา นี่ไหม
ไป
หนีบักวิกโอ้บัก
ไปไปอย่ามากวนแขก
สไปหนี นี่นี่สไปหนีไหม โม่ยากดิเด็กน้อยสองตัวนี่
มันก็มาถาม มันมาถาม
มันบ่กัดดอกเอาหุ่นบ่กัดแต่มันเป็นนิสัยนิสัยซุ่มซี่ซุ่มนี่มันเป็นสี่
หันแล้วมันมาถาม อยู่เฮียนก็คือกันดื้อ
นี่แม่นี่แม่ นี่แม่สไป บิงสู้ สู้ไปเล่นพ่อสู้
เมื่อยนำเลขสุย
ไปนี่นี่
สุย ห้าเจ็ด
บอกกับว่าเก่าอะอยู่บนอยู่บนว่าซั่น
อืม แม่นอยู่
เพราะว่าอัน มันคือเป็นตัวนั้นเนาะบาดนี้ว่าซั่น เก่าอยู่บนโอ้ยมันก็เป็นน้ำข่อยอยู่ดิ
เก้าอยู่บนข้อยก็ใส่ศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแล้วเด้
นั่นล่ะ เก้าก็ว่าเก้าอยู่ท้ายซ้ำแหม
เออ
ว่าเก้าอยู่บนแหม แต่ว่าเอ้าเลขคือมาจังสี่เนาะบาดนี้ว่าซั่น เลขสิสวนกระแสปักโลด มันสิผิดมันสิถือกันจังว่าอยู่นี่แหละมาคิดอยู่นี่
งวดก่อนยังมั่นใจเก้าตัวเดียว
ก็ เก้าตัวเดียว
งวดนี้เด้บ่มั่น
งวดนี้ยังมีอีกอยู่ที่เก้านี่
บ่มั่นใจบ่งวดนี้
งวดนี้นี่ เลขนี่ คันมันมาปองเก่านี่คันมันมาลง คันมันข้ามเข้าสูตรเดิมของมันนี่
คันมาคือเก่านั่นสิมาตัวใด
คันมาคือเก่าน่ะปุ๊บเลขตัวนี้คันเก้ายืนท้ายอยู่บนของเก้านี่เลขสิออกเจ็ดเก้าตัวเดียวดิ
ว้าย
ปกติมัน
สาธุขอให้มา
เพราะว่าลักษณะของเลขนี่ มันบ่หนี
ซื้อไว้ไปละบัดนี้
บ่ได้ซื้อจักบาท
ฮอดสิไปซื้อไสมันเบิดพอแรงล่ะ
เนี่ย นี่แหละตัวปัญหาใหญ่มันเกิดตัวนี้แหละเลขสองตัวนี่มันไปนำกัน
ฟ้าวไปหาซื้อ
เมื่อนั้นก็ไปถามมาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเจ็ดเก้า
มันบ่มี
บ่มี
ข้อยยังบ่ได้เลย
อยู่แต่ว่า หลายๆแผงอยู่ตลาดเนาะ
อืม
สองมันคือมีตัวเนาะบาด
มันเป็นเลขบนเด้ล่ะ
นั่นละแต่ว่าสิจะสั่นละดีรุ่นแล้ววันที่หนึ่งมันมันสิคล้ายๆกับแบบเก่าดิไม่แดงเดี๋ยวนี้เลข
เป็นเลขบน เออ
มื้อเด้อ เลขล่างคำคาคาคำมาตามสูตรมันนี่ มันเป็นศูนย์แปดศูนย์เก้า หกแปด
งวดนี้
อืมคันเป็นว่างที่มันสิเป็นเก้าแปดบดคือกันกับแปดเจ็ด
บ่ เนี่ย
มันสิติดอยู่หันเลย
บ่
มันเป็นศูนย์แปดศูนย์เก้าหกหกแปด
แปดเก้า
เออขั้นหกแปดปุ๊บ มันเก้ากับแปดมันอยู่ด้วยกันอีกเก้าดินเป็นตัวเดียวกันอีกคือเก่า
ต้อง ต้องจับให้มันมาเบิดซุโตเนาะ
บาดนี้ละบาดที่
เจ้าคิดว่าศูนย์แปดกับแปดเก้าแม่นบ่
เมื่อศูนย์แปดครับบางเรื่องมันของของมันนี่ มันเก้าแปด
เก้าแปด
อืม
อืม
ฐานที่ไปด้วยกันเพราะว่ามันเป็นศูนย์แปดกับ ศูนย์เก้า
ศูนย์แปด
อืมศูนย์เก้าหกแปด
หกแปด
เพราะว่ามันไปน้ำกันเลยตัวนี้มันมันเป็นเออมันจะไม่ศูนย์เพราะว่าหลักหลักสิบมันสิตกศูนย์
ศูนย์ศูนย์เก้าก็มาบ่ อ๋อศูนย์ อืม
ตัวหนึ่งที่เป็นหกตัวเดียวของมัน
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าหก
อืมมันจะเป็นหกแปด
มันสิบ่เป็นศูนย์หกบ่
สงสัยอยู่มันเป็น
ฮะ
มันเป็นอันหกแปด บาทนี่ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์เก้า คันเป็นศูนย์แปดเก้ามันสิเก้าแปดปรับนิสัยของมัน
นี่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  ข้อยเล่นศูนย์หกนี่เดี๋ยวนี้กับไปเก้าแปด
สงสัยสงสัยอยู่ตัวนี้อยู่มันมัน
กับเก้าแปดเด้
คันค่ายหกนี่คันศูนย์ก็สิเป็นตัวเก้าอีกก็บ่ฮู้
เอามันใบเดียวบ่หรือสอง
อันสองซุ่มอีกสุด
สอง
ซุมนี่สุด
มันนั่นเทิงๆจังใบ
มันสิเป็นศูนย์หกนี่
โอ้ใบซึ่งสิฮะ ย่านบักที่ว่าตัวเก่าออกกับพ้องกันเนาะ
อืม
มันมันจุนี่แหมมันมาจุนี่อันตรายดิ อืม
เก้าศูนย์หกจริง
กันมาออก ศูนย์หกตัวเก่า
เรียกมันก็ออกวนไปอยู่รอเก่าล่ะ
นี่แหละมันหงายหลังย้อนเรียกวนตัวเก่านี่แหละ
มันมีเก้ามีหกมีศูนย์มีแปด
อืม
เจ้าเลยว่าเอาศูนย์แปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าแล้วก็
เก้าแปดหกแปดหกหกแปด
เก้าแปดหกแปด
เออมันสิมีของมันนี่แหมมันเป็นอีหยังคือเป็นตัวนี้
เก้าแปด
เลขคือจังติดอยู่นี่ ยังวะคือบ่หนีจากนี่ซะดิเดี๋ยวนี้
เอาท่านผู้ชมอาจจะ
พอแปดเจ็ด
อาจจะบ่ทั่วบ่ถึงเดี๋ยวไปเขียนให้ก็แล้วกัน
อืมบางที่
เพราะว่ามันหลายตัวงวดนี้
เพราะว่ามันเป็นสงสัยไหมอย่างก็หลอกมันเนี่ยมันเตะพวกกันกับพระท่านตัดสินใจปุดรถ <laughs> มาหลอกให้เห็นบางอันละ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ง่ายว่าแปดเจ็ดมานำกัน
จับให้ครบเลย จับให้ครบเลยศูนย์แปดศูนย์เก้า
เสียงว่าแล้วกันเมื่อกี้ง่ายเพราะว่าไม่แปดเจ็ด
ศูนย์หก แล้วก็แปดหกแล้วก็แปดเก้า
เมื่อว่าลางเนาะสองเจ็ดสองแปดบ่า บาท ไม่ได้ครับว่า บ่แม่นมานำกันซะบ่ว่าซั่นเสียกมาอีแปดเจ็ด
จักบาทนี่
สองร้อยเศร้า
ก็ ก็ช่วงแต่ว่าเลขบน
พูดนะ ยังเศร้าอยู่นะ
ว่ามีเก้านั่นล่ะ
ผู้ขายก็ได้สิบบาท
อืม
คันมันเบิดก็ไปขึ้นเขานะ
อ๋อมันก็ดีตัว
เอาคือดีแล้วบ่ได้รับผิดชอบ
ของ ของพ่ออ่อนกบ้านพวกกรุงนะ
อุ้ย
บ่ได้อยู่ไกลเด้อเลขกันนะ
สม
เออ
โอ้คันคันคันบ่ได้เอาขึ้นนี่ซั่นมาเถาะ
เออ
โอ้แสดงว่าผู้นั้นรักพ่อตาบ่ดีนี่
เออจังว่าจังว่าเลขมันแยกบ่ได้นะ
รักมา โอ
พอ้มันขึ้น
แสดงว่าเพิ่นนี่หาขายให้ไปนำ
เออขายเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมจะแล้ว
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ซื่อๆ เออได้
อ่ะ
อัน
บ่ขายบ่เบิดมันบ่ได้รับ
ละสิบบาท
ถือแล้วล่ะศูนย์หก
ผิดชอบเนาะดีๆเนาะ
เออ
บ่ได้รับผิดชอบดีๆ
แม่น
ธรรมดารับมาต้องรับผิดชอบดี
เออกะว่าให้เขามีเวลาขายมือหนึ่ง
ขายบ่เบิด
มันก็ยังไข่อยู่
เออคือ
ดี
ขึ้นใด
มืออื่นน่ะไปส่งเขานะ
ได้หาได้สิบสิดีมันบ่
เออเขาไม่เดียมืออื่นก็ไปส่งเขา
ติดมันติดสายมันปิดดีๆติดสาย
สาย
ซึ่งว่ามืออื่นก็ไปส่งเขานะเขามีเวลาขายมือหนึ่ง
เอาเอามืออื่น
อ๋อ
มันที่หยังวะหนึ่งบ่
มืออื่นวันที่สามสิบตัว
โอ้ยมือยี่สิบเก้า
สามสิบ
เออ
บูแมน
สามสิบมีสามสิบเอ็ดบ่
เออให้เขาให้เขาขาย
สามเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ดอีกสองมือพุ่นนะ
ซาพี่เอเขาขายเอาเขามัน
พฤษภาเดือนสามเอ็ด
เออเขามันเบิดก็แล้วไปนะ
สามสิบสามสิบเอ็ด เบิดอยู่ดอก
บาท บนบัดมาเจ็ดเก้าว่ะ
มักบนมักเจ็ดเก้า
อืม
ข้างล่าง
ธรรมดาเขาสิว่าสองเก้ามันบ่
อืม
ผู้มักนี่
อืม
บาทนี้ เลขนี่คันเก้าท้ายอยู่บนได้นี่ มันต้องเป็นเจ็ดเก้า
ต้องเป็นเจ็ดเก้า
อย่างเดียว ตามเบิ่งดิน
เออบัดนี้ข้างล่างเออข้างบนได้แล้วเจ็ดเก้า
อืม อืม
ตัวเดียว
ตัวเดียวพิษถือกับบ่ฮู้
เออข้างล่างบัดนี้
ตอนแรกมีจังซั่นล่ะที่บอกนะมันสิเป็นหกแปด
หกแปด
เออตัวนี้ตัวเวียงของมัน
หกแปด
คันพวกศูนย์แปด ศูนย์เก้านี่เก้าแปดนี่มันสิอยู่หม่องนี้ล่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปดเออ
อันนี้ซุ่มนี่สูตรกลาง
เอามีเลข
มันเคยเป็นตัวนี้
หกแปด
ศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปด
ศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปด
อืม
แปดอยู่ท้ายบ่
แปดอยู่ไทย
แปดอยู่ท้ายบางหันจะว่าเจ็ดอยู่ท้าย
เจ็ดอยู่ไทยเป็นเดี๋ยวจะว่าเจ็ดไทยลาง
อืม กว่าคือซื้อ
<laughs> มาบ่บาด
กว่าคือซื้อแปดเก้าไปหลายแท้
โอ้ยก็จะรู้เนาะไผสิรู้จักนำ
ตกกลับคือหน่อยๆนึง
เอาเมื่อกี้เขาก็ว่า เจ็ดอยู่ไทยลางนี่บ่แม่นบ่
อืมแม่นแม่น
นั่น ว่าไทยซับนี่ล่ะ
เก่าอยู่บนเนาะวันนี้เนาะ
นี่แหละตุจบนี่แหละตุจบเสด็จกันย้อนจังซี่ล่ะ
คือเก่า อืม
กันว่าไทยว่าซั่น
วันนี้แปดอยู่ท้าย
เอาบ่เจ้ามีปัญญาลูดก็ลูดที่แม่เขาก็เว้าอยู่ คันว่าไทยให้บ่แห้งแล้วว่าซั่นเฮ็ดจังได๋ก็บ่เสียเด้กันว่าไทยแล้วแม่นบ่
อืม อันนี้ศูนย์แปด
มันบ่มาสิบดิ
ศูนย์แปดหกแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
อืม
ตัวเด่น
คันศูนย์คันเก้าไทยคือมีศูนย์เก้าตัวเดียวที่บัด
ตัวรองก็คือศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะ
อืม
เอาเอาแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
คันคันเก้าไทยสิเป็นศูนย์เก้าที่บัดนี่คันมันคันตัวตัวนี้มันลบเป็นตัวรางคือศูนย์เก้าหรือนี่
เออ มันสิบ่เป็นแปดเก้าบ่เนาะ
บ่ฮู้หม่องนั้น
เออ
บ่ฮู้หม่องนั้น <laughs> เป็นคือเจ้า
ถ้ามันลบมาเป็นเก้ามันเป็นแปดเก้าแน่นอน
เป็นคือเจ้าเว้าก็เว้าบ่ถูกแต่ว่า
เออ
มันก็มาแบบนี้เลขว่าซั่น
อ๋อ
มาคิดอยู่นี่ว่า
จะว่าท้ายแปดคันย่านเก้ามากก็สิเป็นศูนย์เก้ากับแปดเก้าเท่านั้น
อืม อืม
อ่าหกเก้าดิหกเก้าตัวหนึ่งน่ะ
ผมก็เก่าแล้วแต่มักหรอกว่าอันนี้ก็น่ารุ่นอยู่เพราะเลขหกก็ดีดีตามเบิ่ง
อืม เอาบ่บ่
แต่ว่าเบิ่งเบิ่ง
บ่ต้องให้มันพลาด
มันมันเป็นบีจริงๆไหมอย่างเดียว
อืมเอาเอา
เบิ่งสิไปเขียนอะไรเบิ่งตัวนี้มันสิบ่ไปบ่เด้อ
เออเออ เออเออเออ
เนี่ย ตัวคอยว่องไวว่าตัวเจ็ดเก้า
อืม
คอยตัวนี้ล่ะคันเก้าห้าสิออกตัวนี้ตัวเดียวในบน
บน
คอยตาที่จะคอยวิเคราะห์เบิ่ง
เจ็ดเก้าตัวเดียว อืม
เพราะว่ามันเลขตัวนี้ คันมันบ่วนมาออกตัวนี้นี่ หลักสองนี่ นี่นี่นี่หลักสองมันจะมีสองตัวนี่
อืม
แต่ว่ามันบ่ค่อยเป็นดิ ตามคอยเบิ่ง
อืม บ่เป็นดอกบ่เป็น
หลักสองนี่ คือมันค่อยสิคำนวณผิด
เจ็ดเก้ามันถึกแล้ว
นี่ ตัวนี้มันสิขึ้นไปหาตัวนี้อยู่บ่นี่นี่นี่โจทย์ของมัน
อืมโอ้มันมัน
มันบ่ใครขึ้นไปเด้
มัน มันบ่ใครขึ้นติ
อืม
บ่ใครขึ้นก็แสดงว่าหกเก้าบ่มี
อืมมันบ่ใครขึ้นไปแหม่ ของข่อยสิผิดซะบ่ซะดิเดี๋ยวนี้
อืม
บ่ทันได้ผิดดิปกติมัน
อืม หกเก้าบ่ขึ้นหาหกบ่ขึ้นหาเก้าเนาะ
อืม อืมมันบ่ใครขึ้น
ตัดออกไป
มันบ่ใครขึ้น ถ้าถ้าเบสมันสิลงมีแต่ลง
เอาเขียนลงให้แน่นี่เป็นโตเลย บน
มันจะเป็นตัวเดียวนี่ละโพโยนี่
เจ็ดเก้าอืมล่างบัดนี้อืม
ปกติมันล่างได้บัดนี้ ล่างนี่มันสิออกมันสิเป็นตัวนี้
หกแปด
ตัวยืนนี่
เออ
อันนี้มันสิเป็นศูนย์แปดของมัน
ศูนย์แปดเออ
อันนี้ศูนย์เก้าบ่นี่
เออ
บัดนี้ก็สิว่าเก้าแปดที่บัดนี้มันเคยมานำกันที่สองตัวนี้บาทนี่
เออเออมัน
มันคือเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่สี่บ่แม่นบ่นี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 ่เนี่ย
เออ แม่น สองเจ็ดสองแปด
บักนี่มานำกันพี่กับน้องนี่เห็นบ่นี่
อืม คันตัวรองกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ้าว่าน่ะ
เออนี่นี่นี่มันจะเป็นจังซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
นี่ บัดเสียกตัวนี้พี่กับน้องมานำกันอุดดูจบ
มานำกันเออ
จบรายงานนี่วะ
แปดกับเก้ามานำกันบักรอ
เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เลยตัวนี้มันเป็นโบเรียกเลยเอาไปนำกันนี่ก็แปดนี่
อืมตัวสิจับคู่กัน
เออเป็นจังซั่นเออกูกันครับพวกกูก็คือเมื่อกี้นี่แหละคอยง่ายพักกะว่า
แต่ว่าหกเก้าจับบ่ได้
บ่จับคอยว่าจับให้
มันบ่ไปบ่เคยไปนำกัน
มันบ่ใครไปนำกัน
อืม
ถ้าไปก็ไปตัวนี้โลดตัวนี้ล่ะขันมาก็มาโกงๆเลยได้แบบบ้าตัวนี้
บน บนนะ
อืมเพราะว่ามัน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 คุ้มท้ายแหม
อืม
เออ บักศูนย์เก้า
หกแปดศูนย์แปด
มันยืนศูนย์เก้าตัวนี้นี่
อืม
เพราะว่ามันเป็นสามศูนย์เก้าเนาะ
อืม
ตัวนี้
อืม
สามศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นมันอยู่ห่างนี่เพราะฉะนั้นมันต้องปิดเป็นเจ็ดลัดไปเลยตัวนี้
เออ
เออเพราะตามตามธรรมดามันเออ
เอาค่ะท่านผู้ชม บนเจ็ดเก้าล่างหกแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้ากับแปดเนี่ยมันมานำกันย่านมานำกัน
อืม เออ มันอยากมานำกัน เออมันบ่ปากัน
ก็เลยคือจังหวัดแปดเจ็ดนี่เลยจับมาใส่เอาขอให้มานำกันอีกสิได้
<laughs> เออ มานำกันอีก
รวยๆเนาะเนาะ
เออมันมันไม่ได้ซื้อคูณดอกอันนี้ส่วนมากเลขตัวนี้มันบ่ใครคูณดอก มัน
ตรงๆเลยเนาะ
เออมันต้องไปในสันโลกมันไป
ตัวกลับเอาน้อยๆเอาพอกันยื่น
เออ ซื้อน้อยๆ
เอาตัวตรงโลด
จะฟ้าว่าเรียนหนักเลยอ่ะมันได้แค่แค่
เอาข่อยซื้อแปดเก้าหนักกว่าเก้าแปดเด้
ก็ก็แล้วแต่ดอกถ้ามันเป็นของหมู่เจ้าก็ว่าบ่ได้ครับเก่านี่มันมาแห้ง
อืม นี่ กลับไว้อยู่บ่หลายแหม
อืม
แปดเก้าหนักแปดเก้าเด้เดี๋ยวนี้
บัดเลขอาจารย์ชุมนึงบัดเก้าเก้าสี่เก้าเก้าห้าพุ่นอ้าว
สี่เก้ามาแห้งเด้
อืมแปลกกันยังวะ
สี่เก้ามาแห้งก็เจ็ดเก้า
นี่ล่ะ
มาจากไสก็ยังบ่รู้อยู่
สี่เก้านี่ มันมีอยู่หม่องนี้ดิ
อืม
มันมีสูตรของมันอยู่ดิ
บ่
อืมแต่แต่ที่เคยเฮ็ดดินี่
มันมีอยู่แม่นบ่
มันมีอยู่สมมุติว่าสิไล่เบิ่งมันมันสิมาของมันเอง
เอาค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นก็ทอเห็นนั่นล่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะกับจันทองฟ้าขาดค่ะสวัสดีค่ะ